เอาลูกเกาสวัสดีกันนะเด็กเกมใครมีชิ้นแรงมากันนะวันนี้ก็ผมอีกแล้วกับผู้ช่วยแล้วนะจู ซึ่งวันนี้เราอยู่ในเกมมาครับเช่นเคยกับผมกับหมด ในโดซอยนะอีกแล้ว ซึ่งผู้ช่วยเขามาแล้วนะทุกคนเย่ แล้วจะเขาหายไปคลิปที่แล้ว
ดูนั่นดิ ดูนั่นดิต้นไม้บ้าเลย
มันก็ปกติไม่ใช่เหรอ ปกติดีนี่ มีอะไรแปลก
ไปนอนดีกว่า
<laughs> เอ้า
ไปนอนดีกว่า
ผมว่าจะไม่แค่ฝันหรือเปล่า
นอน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 
โอ้ยนอนเลย
ตอกตอกตอก
เดี๋ยวใจเย็นพี่ ไม่พอรู้สึกว่า รู้สึกแปลกๆครับมันหัวสอบมันใหญ่ขึ้น คุณว่าเปล่า โอ้ยใจเย็นพี่น้องกลดังไปไหน ตื่นทุกที
เออตื่นแล้วตื่นแล้ว
โอ้เช้าวันใหม่
วันนี้ผมมีภารกิจ
เอาไป
ออกไป
นี่
เพราะว่าผมมีภารกิจผมไปแล้ว
โอ้ย ไม่ได้กินอะไร
เฮ้ยผมลืมหมาภารกิจนี้ต้องใช้หมาด้วย
ไปช่วยมาดูนี่แล้ว
ไปบน
มาดูนี่แล้วนี่มาดูนี่มานี่ตอนนี้เนี่ยเรามีสัตว์เลี้ยงใหม่ตัวเดียวใช่ไหม
อะไร
ผมเนี่ยต้องการอีกตัวหนึ่งแล้วผม
เลี้ยงน่ารัก
เพิ่งรู้ว่า เราสามารถจับมันผสมพันธุ์ได้
ผมอะของชิ้นเนี้ยมันเกี่ยวด้วยเดี๋ยวผมทำให้คุณนั่นแหละ
อ๋อดีเลย
รู้ไหมว่าของชิ้นเนี้ยผมทำเป็นแล้วผมจะทำใน EP นี้จบ
ย่า
แต่ผมไม่บอก
เอา
เดี๋ยวผมเอามาให้ไงไม่ต้องลำบากคุณก็ทำงานของคุณไป
โอ้น่าเสียดาย
ไปหมาไปกับแม่
ช่างเขาเลยนะซึ่งครั้งแรกผมเคยสัญญาทุกคนว่า ผมจะไปเทรดของกันนะซึ่งใช่ผมไปเทรดของก่อนแล้วกัน
โอ้คุณมีกระดูก
เดี๋ยวผมจะทำฟาร์มไข่ในไดโนเสาร์นะผมคิดว่า
แล้ว
ไม่รู้ว่าเนี่ยไข่ในไดโนเสาร์มันเอามาได้หรือเปล่าเพราะผมเพิ่งมารู้เองนะ ใช่ผมไปลองมาแล้ว ซึ่งมันได้ไข่ไดโนเสาร์มันนะหรือเปล่าวะ เดี๋ยวสิโคตรขัดแย้งเลยว่าผมไปลองแล้วนะเรียกว่าผมไปลองมาแล้ว เรียกมัน drop ไข่มาถ้าเราเอาไข่มันมา ใช้ อะไรวะ เอามาเลี้ยงนะ
ลิ้นเป็นอะไรลิ้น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 
เอามาเลียน่ะ
ลิ้น
ไข่ในเสามาเลียเนี่ย
ลิ้นคุณผมว่าให้คุณมา save หน่อยนะ
มากินเลยทำไข่เจียวเนี่ย
ผมว่าคุณน่าจะ save นะ
โอ้ยอะไรของเขาวะไป ช่วยตอนนี้ผมเนี่ยจะเทรดของคุณมีทองใช่ไหมมีแกนะ
อะไร ผมไม่มี
มีคุณแบ่งครึ่งนึงเนี่ย คุณจะคุบคนเดียวไม่ได้นะเรามาเทรดเขาไม่ได้กันจะไม่ได้เหรอ
เออทองก็ผมจะบอกอะไรอย่าง
<coughs> โอ้ย
ก็คือ พอดีผมอัปเดตไหมครับแล้วของผมหายหมดเลย
เอา มันก็จบอ่ะสิเอาเรียบร้อย
ไอ้ตัวผมมีแต่ในกล่องแล้วผมก็เอามาแค่เนี้ย
เราทำทองหายทุกคน
ไม่เป็นไร
อย่างดีที่ผมมี22ก้อน เจอ
EP หน้าเดี๋ยวผมเอาไม่
เอายังไงดีทองมีเป็นกองเลยนะเอ้ยมีต้อง22อันเลย
<laughs> ใช้พลังพระเจ้าเลย
เอ้ย พระเจ้าไม่มีหรอกเว้ยอะไรวะเมื่อกี้
ผมไปแล้ว
นี่เรามาหาเพื่อนซีเพื่อนรักของเรานะ
โอ้ยงานยากเลยผมเนี่ยเหนื่อยเหนื่อย
อยู่ไหนแล้ววะ โอ้ไงเดอะแมนครั้งที่แล้วนี่มันแสบมากเลยนะไหม อยู่ตรงไหนเนาะนี่ไงเจอแล้ว
โคตรเจ๋วสต็อป
เราเจอแล้วนะเรียกว่าเขาเป็นคนที่
เปล่าเปล่าเปล่า
ผมเกลียดมากเลยคนนี้ เป็นมอนที่ผมเกลียดที่สุดเลย
คุณผมเจอบล็อกทองด้วย
โอ้ดีเลย
อยู่ในน้ำอ่ะ
ขุดไปสิขุดไปเลย
ผมโดนในเสาเกตูด
มันมีเสาในน้ำด้วยเหรอ เอาสรุปมันคือตัวอะไร
ก็ในเสามันบอกว่ามันตีไกล งอ
อ๋อ ก็โอเคก็เข้าใจได้
ผม ออกเดินทางก่อนดีกว่า ผมต้องรี
ก็ออกไปเลยเอาไปเลยเอาไปเลย
บใช้ของสิ่งนี้อันมากมากมากโหลูนทรงทรง
โอ้โหสวัสดีครับพี่
เกงไก่นกคุ้มนกคุ้มดี
อ๋อ
เกงไก่นกคุ้มดี
ใจเย็นนะพี่ผม เคยเดินมาเดินนี้
โอ้ยแก
<laughs> เมื่อกี้สบตากันมันไม่เห็นจริงๆเหรอ
ทำไมต้องทำร้ายผมเดี๋ยวผมตัด
ผมสบตาไปขนาดนั้นไม่เห็นทียังไงน่ะ จะจูบแก้มอะไรกี้ อะไรเนี่ย เฮ้ย yeah
ได้ของแล้วผมเอามาคราฟดีกว่า
เอาละ หวังว่าจะ drop ของดีๆของมันนะ